เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย สามเราเรียบร้อย เป้มเอ็มเป้มพี่น้องนี่ โอ้หลังที่สามเฮา มันมันพี่น้องมันมัน มามาเบิ่งซองหลังสุดท้ายพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้เอ็มเป้มพี่น้องเอ็มเป้มโอ้ หลังสุดท้ายพี่น้องหลังสุดท้ายป๊อดหอยพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้เอ็มเต็มเลย ป๊อด ตบใหญ่เลยพี่น้องนี่ มัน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  โอ้หลังสุดท้ายแหกมันพี่น้องเลย ป๊าด มือใกล้พี่น้องมือใกล้ โอ้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าๆเด้อมื้อนี้บ่จอนกะสิพาไปยามตุ้มกบพี่น้อง เมื่อวานนี่ใส่ตุ้มกบปลาไว้เนาะก็สิไปยามรอบเช้าพี่น้อง บ่จอนก็ยังบ่เคยใส่ยกเทื่อพี่น้องหากันไปใส่ครั้งแรกเนาะบ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะตุ้มก็มีอยู่อ่า เก้าอันพี่น้องเก้าหลังเนาะเอามาแต่บ้านพุ่นละพี่น้องเอ้ยของเบาลาวเพิ่นเอามาแต่บ้านเนาะ มาใส่อยู่หน้าพี่น้องมาใส่อยู่บ้านพี่ ใส่อยู่ตามผายเนาะบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง หมอกก็แห้งแห้ง ยามตุ้ม ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องว่าสิมานหรือบ่เนาะว่าสิมานกบบ่ จอนก็ ยังบ่เคยใส่ยกเขือพี่น้องลองใส่เบิ่งเนาะ เพื่อออกมานมาใส่อยู่ตาม ตามน้องพี่น้องเลยตามน้องตามหน้านี่แหละ ข้าวก็กำลังสุกพี่น้อง พอเกี่ยวบ่ได้ข้าวแถวนี้กัน ยามตุ้มมาแล้วก็สิมาหา เกี่ยวข้าวต่อพี่น้องเลยเกี่ยวข้าวซอยพ่อกับแม่เพิ่นต่อเนาะ รอบแรกยังสิกลับพี่น้องเลยประมาณ สามสี่โมงบ่จอนกับสิกลับ อ่าเมื่อบ้านพุ่นเลยพี่น้องเลยเมื่อคืนนี่ก็ ไปเยี่ยมกับปูค่ายพี่น้อง ปูค่ายพอได้เมื่อกินเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ในหนองสระเฮาพี่น้องสองหลังเนาะว่าสิมาแล้วบ่ ไปรุ่นไปส้มกันพี่น้องใส่ตุ่มกบเฮาว่าสิ มาแล้วบ่เนาะ ตุ่มเก้าอันพี่น้องเลยสิบ่ มานบ่จักโต ใส่ตุ้มเป็นครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกของบ่จอนใส่ตุ่มกบเคยใส่แต่เบ็ดพี่น้องเลย เอ้าหนกยัง มาเบิ่งหลังแรกเนาะ ใส่อยู่ใน หนองสระเอ้า กบไปเขียดโดดลง มีห้อยบ่ หรือว่ามีแต่กระปู จักกบจักกระปูเขาเห็นแต่ห้อย ว้าว กระปูพี่น้องเลย <laughs> หลังแรกประมาณครับพี่น้องเลย ไปรุ่นหลังต่อไป หลังแรกบุมาเนาะ รุ่นหลังที่สองพี่น้อง ต้องมีแหล้วเนาะจาก จากหลังที่ถึก ยามเช้าหมอกแห้งนะพี่น้อง แดดก็กำลังออกเนาะ อ้ามันนี่คือสิแดดจ้าขนาด ยามตุ่มกบรอบเช้าพี่น้องเลย ตุ่มกบยามเช้า เป็นไดหลังนี่ มึงก่อนมีห้อยมันบ่ คือมีแต่ห้อยกับปูแท้ <laughs> มีแต่กระปูเข่าบ่ โอ้ยหลังนี้ก็บ่มาพี่น้องเลย โอ้ ถึกพี่น้องแต่รุดป๊อ อันนี้ฮักเลยพี่น้องนี่ โอ้ยเสียดายเด้วเนี่ยพี่น้องห้อยบักใหญ่เลยนี่ โอ้ ครั้งที่สองถึกแต่ พาปิดบ่ค่อยดีพี่น้องนี่ คือว่าอะไรเนาะมันหลายปีเลย มันดอกเลยพี่น้องนี่โอ้ยเสียดายดิ มาสิมาน รุดซ้ำพี่น้องเลย ยานได้ซองหลังพี่น้องอ้าแต่เสียดายพี่น้องเลยลูกจึงปึงเลย มาเบิ่ง อยู่บนน้องอ้ายเพื่อนพี่น้องมาย้อนใส่ช่องหลังเนาะอยู่บนนี้กัน มารุ่นมาชมกัน แต่เสียดายเนาะโอ้ถือรุดออกพี่น้องเลย เบิ่งดู หลังที่สามเฮา เป็นเป้มนะแม่ โอ้ มันลอยพี่น้อง มีลอยมาอยู่ป่ะ โอ้มีอยู่ได้พี่น้องเลย มีห้อยอยู่ ปัญหาว่าจะถือกบหรือบ่เนาะ รุ่นกันหลังที่สามพี่น้องเป็นอะไร เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย สามเราเรียบร้อย โอ้ น้อง มัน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  เป้มเป้มเป้มพี่น้องนี่ โอ้หลังที่สามเฮา มันมันพี่น้องมันมัน นี่ มันแล้วมันแล้ว อ่ะรุ่นหลังอื่นต่อพี่น้อง ว้าตัวปลานี่บอนตัวใหญ่แท้ รุ่นหลังที่สี่พี่น้อง เบิ่งดูหลังนี่ นี่สิบมานเนี่ยบ่ โอ้กระปูกระปู ปูเนี่ยพระจักเข้าไปกิน พี่น้องมีห้อยบ่ กระปูพี่น้องโอ้กระปูเต็มตึงเลย ปูเต็มตึงเลย อึ๊บ โอ้หลังนี่ถึงอีปูพี่น้อง อีปูหน้า อีปูหน้านี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้บ่ได้เข่าเนาะตัวนี้ กบคือบ่เข่าตุ้มเนาะบ่ค่อยมีกบบ่แถวนี้ บ่ค่อยเห็นกบโดดพี่น้องเอ้ยบ่มีกบเนาะ กบลงห้วยลงห้องหมดเลย ใส่ตามห้วยเจ้าว่าได้บ่จัก นี่ประจรทางลองใส่เบิ่งตามตามพายลองเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่แถววังยาวเนาะบนบ่อจรใส่ ให้ก็ได้สี่หลังพี่น้อง ยังอยู่ห้าหลังไปรุ่นนำกัน สิบมานอีกนะบ่เนาะ โอ้นี่ให้หน้าซุ้มอ้ายเป็นไทยไว้ให้หญ้า ไทยไว้ปลูกหญ้าเนาะ ไถไว้ให้หญ้ามันขึ้นพี่น้องให้หญ้ามันปลูกใหม่ ปลูกหญ้าไว้เลี้ยงแบ้ มารุ่น หลังที่ห้าพี่น้อง หลังนี้ใส่อยู่ให้นาเนาะ ประมาณในบ่หลังนี่ เหมือนน้ำขอนไปตาถือแท้ ยามตุ้มนี่ รอรุ่นขนาดพี่น้องตื่นเต้นเนาะ มันรุ่นว่ามันสิถึกหรือบ่ เป็นไงเด้ โอ้ยเนาะ โอ้ โอ้ยงา เจ้าถือเจ้างาฮักไว้เหรอจ๊ะ พี่น้องเหมือนรอย รอยปู ทั้งรอยปูทั้งรอยกบพี่น้องเลย เนาะรอยกบ ถือว่าหลังนี่ รุ่นมึงก่อน ว่าถือแต่อีปูบ่ โอ้ถือแต่อีปูหน้าพี่น้องเลย ปูหน้าสองโตสามโต ใส่ตุ้มเอ้า ไผยิงอย่างเนาะ ใส่ตุ้มจังเก้าหลังพี่น้องไงสิประมาณเนี่ยบ่เนาะ ยามตุ้มให้ได้ห้าหลังพี่น้องให้ถือกบตัวหนึ่งเนาะ แถวหน้าตุ้มก็มีห้อยมีหยังอยู่หากบ่เข้าพี่น้องเลย ถ้าว่าเป็นแนวนั้น เพราะว่าใส่บ่ถือทางบ่ถือกันนะมันบ่ ใส่บ่ถือสูตรมันบ่ปอจอนกับบ่เคยใส่นี่เนาะ มาเบิ่งหลังนี่ อู้ย หลังนี่เป็นอะไรเด้ เต็มนะแม่ ได้หลังนี่คือ จิรีบ่จัก โอ้หลังนี้ก็ จิรีพี่น้องไง นี่ก็ประมาณ ไม่ค่อยมีกบบ่ บ่เคยใส่จักเทื่อพี่น้องลองมาใส่เบิ่ง ยังอยู่ซ้ำหลังพี่น้องไปรุ่นไปชมกันเนาะ ยังอยู่ซ้ำหลังประมาณให้ในบ่อเนาะ เบิ่งแถวนี้มีแต่กบตัวใหญ่โดดน้ำ บ่เข้าให้ในบ่จักโต เป็นไดหลังนี่เป็นได หลังนี้เป็นได อุ้ยหอยบักใหญ่เลย หอยบักใหญ่เลยพี่น้อง อ๋อนี่ กบหรือหอยกระปู นี่ก็มีจีรี บ่มีกบเนี่ย กบพี่น้องบ่มีกบกบบ่ถึก ใส่เบ็ดกับบ่ถึกเนาะแถวนี้ อ่ะยังสองหลังพี่น้อง สองหลังแหกมานให้นี่แม่เนาะ ใส่อยู่ ผู้พี่น้องมาต้นร้อนผู้ เป็นแต่ถือกพี่น้องแถวนี้ เอาบ่ถือกเนาะ น้ำก็ใสคักขนาด ปะไปนี่ก่อนยังสิมาทางนี้อยู่ เป็นได้หลังนี่ สาถือของมาใส่คักแน่พี่น้องเลย ถือมาใส่อีปูป่ะ มามาเบิ่งซองลังสุดท้ายพี่น้อง มารุ่นน้ำกันว่าสิมานหรือบ่ เป็นได้หลังนี่ โอ้แปลนละเติดเลย เจ้าทางกบปุจักนี่ อุ้ยเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย กบพี่น้องกบกบมาแล้ว โอ้ยเอ็มเป้มพี่น้องเอ็มเป้มโอ้ ของใหญ่ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้นอีกเนาะ โอ้เอ็มเป้มพี่น้องเอ็มเป้มนี่ ตัวใหญ่เลยพี่น้องนี่ป้าดเลย มานมานป้าดพี่น้องบ่มีไรเนาะนี่เกือบออกพี่น้องนี่ บ่มีไรคัดซ้ำพี่น้องป้าด อุ้ย หาแนวคัดก่อนพี่น้องเลย เดี๋ยวยามเดี๋ยวจะเอา ใส่ของไว้ สองตัวเลยพี่น้องมานมานเลย พอได้ป่นพี่น้องเลย กบลงห้วยลงห้องเหมือนป่ะแถวหนองบ่ถือ นี่ ไปไปรุ่นหลังสุดท้ายพี่น้องวันนี้ ไปรุ่นหลังสุดท้ายพี่น้อง สุดท้ายเจ้าประมาณบ่จัก เจ้ากบไปแล้วจัก ใส่ โอ้ได้ยังอยู่พี่น้องเลย ถือกบสองหลังพี่น้องเลย เดี๋ยวนี้ป้าไปนี่ก่อนเนาะรุ่นหลังสุดท้ายก่อน ท้ายใส่อยู่พุ่นใส่อยู่ฝั่งนะ ผู้พี่น้อง มันแห่กันยังไข่เนาะหลังสุดท้าย สุดท้าย เป้มให้นะแม่อู้คือหอยพักใหญ่เลย เรียบร้อยจากพี่น้องป๊อเตอ หอยซะเป็นใหญ่แท้นี่ หลังสุดท้ายพี่น้องหลังสุดท้ายป๊อดหอยพี่น้องเฮ้ย หอยใหญ่แท้นี่ โอ้โห มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน รุดน้ำกัน โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้เอ็มเต็มเลย ป๊าด ตบใหญ่เลยพี่น้องนี่ มัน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  โอ้หลังสุดท้ายแหกมันพี่น้องเลย ป๊าด มือใกล้พี่น้องมือใกล้ โอ้ เอ็มเป้มพี่น้องเอ็มเป้มนี่ โอ้แม่มาเลยได้นี่ ปาด มันมันพี่น้องมันมัน โอ้สามโตเลยพี่น้องเลย ใครกว่าบ่ใส่เนาะนี่กว่า อ่าพี่น้องมาใส่เบ็ดไม่ได้ถือเลยพี่น้องเท่านี้ เห็นห้อยเห็นมันโดดน้ำอยู่ ทางบุกินเบ็ด อ่าพี่น้องในกบใหญ่เลย ดีใจขนาดพี่น้อง ตั้งแต่ใส่เบ็ดมาเนี่ยยังบ่ถือกบใหญ่พี่น้องเลย ถือแต่กบน้อยสามสองสามนิ้วเนาะ ถือเบ็ดสำนีป้าเตอคันเบ็ดสิบขาดสิบยองเบิดบ่นี่ ไปพี่น้องไป เดี๋ยวไปปลดออกพี่น้อง แหมมาแล้วเด้ ตอนนี้ก็กำเฮาเถียงแล้วพี่น้องนี่กบเฮากะ อ่าเตอ เห็นเป้มตัวบักใหญ่เลยนี่พี่น้องนี่ อืม ให้เราได้กินต้ม ต้มบ่ ต้มสดน้ำบ่ต้มอ่าเตอ กบยำนี่แกงกินแซ่บพี่น้องเลย ตามระดับเลยพี่น้องนี่ ติ่งตัวนี้กะอ่า ตัวนี้สี อ่ารุดตัวนี้เนาะ ตัวนี้ตัวใหญ่นี่สีรุดลงมาพี่น้อง นี่ ตัวนี้กะ พี่น้อง มานมานเนาะ ใส่ตุ่มครั้งแรกพี่น้อง ได้ครบสามตัวก็ถือว่ามานพี่น้อง สิมาปลด ออกจากตุ้มพี่น้องเลยปะนี่
โอ้ได้กบสามตัว
อืม
กบใหญ่
มัน
ในหนองห้าวันมีแต่กระปูบุกเขา
อืม พี่น้อง กระปู
ปู ง่ามันบดีมันเข่าแล้วมันก็หมุนออกแล้วกบใหญ่
โอ้
อ่าเทไว้เลย
โอ้ยพี่น้อง ไปแล้วตุ่มกบ
ลุเลย
ดอกแล้วพี่น้องเลยโอ้ย งะ กบงะกับปูออกกะ ขาดเลย นี่พี่น้องกบเฮากะฟ้าด นี่โตใหญ่ๆพี่น้องฟ้าดตัวนี้ ปูก็ได้ สี่ห้าโตพี่น้องเลย ฟ้าดกบกะ ต้มสดน้ำใส่ผักกระแยงฮ้อนๆนี่คือสิแซ่บคักพี่น้องเลย ถือว่ามานอยู่พี่น้องใส่ตุ่มกบเฮากะ ไปให้แม่เพิ่นแกงกินตอนเที่ยงพี่น้องขึ้นมาจากเกี่ยวข้าวเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้บ่าวจรนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮา สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง